นี่ นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ เห็นบ่เหือนมันเนาะ นี่นี่เบิ่งเหือนมัน จะเป็นคุ้มแบบนี้เนาะ มัน นี่ โอ้สองตัว นี่นี่นี่อยู่ทางนี้ตัวหนึงเนาะ นี่เห็นบ่ทุกคนนี่เห็นบ่โอเคสบายดีทุกคนมื้อนี้อยู่กับค่อยมิสเตอร์กีเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เราจะพามางีดกันเตอร์เนาะอยู่อ่ะแคมน้ำนี่มื้อนี้เขาอัดเขื่อนน้ำแห้งเนาะเดี๋ยวเรามาลองงีดเบิ่งว่าสิได้บ่เนาะ
ว้าวมันจะเข้า
ต้องงีดน้ำก้อนหินแบบนี้เนาะนี่นี่ทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้วเนาะเอาเบิ่งนี่เห็นบ่มันจะอยู่เป็นอกโลกแบบนี้เนาะอยู่ในก้อนหินเนาะเวลาน้ำแห้งแล้วมันจะเข้ามาในนี้นี่นี่ระวังมันกัดมือเนาะเพราะว่ามันมีแข้วโอเคเดี๋ยวใส่กล่องก่อนนี่ได้กุ้งด้วยเนาะสองตัวนี่ตัวแรกแห้งมาเนาะเดี๋ยวไปหาตัวใหม่นี่นี่ทุกคนเห็นแล้ว นี่ตัวที่สองเนาะนี่เด้อนี่นี่อัดอัดโอเคเดี๋ยวไปหาตัวใหม่เนาะนี่มันนี่น้ำแห้งเนาะเขาเจ้าอัดเขื่อนเนาะอยู่กองน้ำอยู่กองเขื่อนน้ำเงียบสองเนาะน้ำตัวนี้เนาะน้ำเงียบนี่งีดไปตามมันหาดเลยนี่เนาะเจอละใส่นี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 ่สองตัวเลยเนาะ ນີ້ສອງຕົວໃນກ້ອນດຽວ ນີ້ ເຫັນບໍ່ ນີ້ເນາະ ໂອເຄ ດຽວເຮົາຂໍງິດຕໍ່ ງິດສອງ
โอ้
นี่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 อยู่นี่ตัวหนึงเนาะ นี่มันจะเป็นอกโลกของมันอยู่เนาะ โอเคโอเคมันมันมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเราของงิดต่อให้มันได้หลายๆตัวเลยเนาะ นี่ นี่ อยู่นี่อยู่นี่ นี่ นี่บ่เฮือนมันเนาะ นี่นี่เบิ่งเฮือนมัน จะเป็นคุ้มแบบนี้เนาะ มันเวลามันอยู่เนาะ เวลาน้ำแห้ง นี่โคตรมาน โอเค ไปต่อ นี่เนาะทุกคนเนาะ นี่ถ้ามันอยู่จะเป็นอันขี้โคยขี้ดินแบบนี้เนาะ นี่เห็นขี้ดินออกมา ดินไม่ไหม้เป็นขี้โคยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราของงีดให้เบิ่งก่อนเนาะ นี่ โอ้สองตัว นี่นี่นี่อยู่ทางนี้ตัวหนึงเนาะ นี่นี่อยู่ทางนี้ตัวหนึง แล้วนี่ตัวหนึงเนาะ เห็นปะ นี่นี่ตัวหนึง นี่ได้สองตัวเลยก้อนเดียวเนาะ แจ๋ว นี่ นี่ทุกคน นี่ สุดยอด ไป ไปหาตัวใหม่ ขอล้างก่อน นี่นี่นี่ทุกคนนี่ตัวหนึงเนาะ นี่ เดี๋ยวขอใส่กล้องก่อน เห็นปะนี่เนาะ ไปนี่นี่ นี่ นี่ต่อไป นี่ นี่ นี่เนาะ เฮ้ย โอเค ใส่กล้อง แน่ โอเค มันมาเนาะมื้อนี้ ไปต่อ เฮ้ย งู งูงูงูโอ้ทุกคนงูงู งูเนาะ What the fuck? งูป่าเนาะ มันกินป่าอยู่นี่นี่ เห็นเกล็ดป่าอยู่
โอ้
น้ำแห้งเนาะ มันออกมากินป่าเนาะ โอเค เดี๋ยวของีดกันเตออีกเนาะ บ้านค่อยเขาเอิ้นกันเตอเนาะ แต่ว่าบ้านทุกคนเขาเอิ้นว่าตัวอย่างกับบุ้งเนาะ เห็นขี้ข่วยมันเข้าเนาะ ขี้ข่วยเข้าก้อนหินเนาะ นี่ มันจะอยู่ก้อนนี้
มันอยู่ข้างในเนาะ
อยู่ทางในวะ มีหูเข้าไปเนาะ ไหนวะ เออตัวใหญ่เนาะนี่เนาะ ตัวใหญ่มันจะควัดหูเข้าแบบนี้เลยเนาะ โอเคหาตัวใหม่ นี่นี่นี่ เห็นข่วยมันเองเลยเนาะ นี่จะเป็นข่วยมันเนาะ นี่ งีดเบิ้ง อืมงีดได้บ่มัน ก่อนนี้กันก่อน เอาใส่ถุงให้ นี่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  นี่เนาะ มันจะเฮ็ดหูอยู่เนาะ เวลาน้ำแห้งเนาะ โอเค ใส่กระป๋องมานี่ นี่โอ้โหในหลายเติบแล้วเนาะ มาเจอหูมันอีกแล้วเนาะ นี่จะเป็นขี้โคยเนาะ นี่เป็นขี้โคยออกมาแบบนี้ มันจะอยู่ในก้อนหินนี่แหละเนาะ เพราะว่ามันควัดเข้าไป งีดบัดนี้ นี่เห็นบ่ทุกคนนี่เห็นบ่ นี่จะเป็นขี้โคยมันเนาะ ลงมานี่ มันจะอยู่บนนี้เนาะ อ่า ไปมันมัน นี่นี่นี่ ต้องต้อง อืม นี่เนาะ นี่ หูมันอยู่นี่นี่ มันอยู่นี่เนาะหูมัน อ่าโอเคมันมัน ไปต่อ นี่ นี่ ใช้ต้อง
เนี่ยแต่ว่า
นี่โอ้ตัวนี้ใหญ่ๆตัวนี้นี่เนาะ เดี๋ยวขอล้างน้ำให้เบิ่งชัดๆเนาะ นี่ สไตล์เดียวกับตัวบงเนาะบงปีก <laughs> แต่ว่ามันอยู่ในน้ำเนาะ มันบ่มีขนเนาะตัวนี้เป็นหนังแข็งๆเนาะ นี่
ยากยาก
กินนี่แซ่บสุดเนาะ ถ้าผู้ใดกินได้เนาะ อ่ะ อืม นี่ได้หลายเติบแล้วเนาะ นี่เราขอล้างน้ำเพื่อให้
โอ้สุดยอด
นี่โอ้สุดยอดมานี่มีหัวนี่ปู
ปูปู
<laughs> อย่ามาเชิญเลย
ปูน้อยเนาะ
หักไหม
ปูน้อยเนาะอืม
หักกล้ามมันก่อน
อย่ามานี่ผลงานเนาะ ผลงานมื้อนี้เนาะนี่ อืม หลายเติบเนาะพี่น้องทุกคนเนาะเดี๋ยวเราขอกลับบ้านกันเนาะได้พอได้กินอยู่เนาะมื้อนี้เนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย.